วันนี้ไปตามนัดนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ฮะ
ค่ะ
เดินทางไปที่ศาลรัชดานะฮะไปพร้อมกับทนายความนายอนันต์ชัยชัยเดชนะคนนี้เป็นทนายของอดีตผบตรนะ แล้วก็เป็นคนใกล้ชิดด้วยเพราะน่าสนใจว่าคุณชูวิทย์
ค่ะ
ได้ให้คุณอนันต์ชัยเนี่ยเป็นทนายให้ นั่นก็บ่งชี้ถึงสายสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะ อันนี้น่าสนใจมาก
อืม ค่ะ
วันนี้ก็ยืนยันว่าไปยื่นฟ้องนะให้เอาผิดกับนายสันธนะ นะข้อหาแจ้งความเท็จนะเรื่องอาญานะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือฟ้องแพ่งด้วย นะเป็นแพ่งเกี่ยวเนื่องกับอาญา เรียกค่าเสียหายร้อยล้าน
อืม
จากกรณีที่กล่าวหาโรงแรมเดอะเดวิสนะฮะซึ่งเป็นของบุตรชายเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยอันนี้คุณชูวิทย์เนี่ย ไปตามนัดนะฮะเดี๋ยวฟังเจ้าตัว อาราธนาคุณสันธนะนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ผมเลือกใช้วิธีของกฎหมาย วันนี้จึงมาพึ่ง บารมี ศาลสถิตยุติธรรม ว่าผมทำความดีให้กับสังคมผมเปิดเผยผมได้ประโยชน์อะไร แล้วก็พูดแบบว่าเหมือนกับตัวเองใหญ่เดี๋ยวจะออกหมายจับตัวเองคือไม่มีหรอกครับคือคนบ้าที่ไหนใครก็อยากจะยุ่งด้วยคืออยู่ใกล้ต้องฉีดยานั่นน่ะ อยู่ใกล้ไม่ได้ เพราะไม่มีใครเอา
อยู่แค่สิยาส่วนคุณสันธนะนะ คุณสันธนะประยูรรัตน์นะวันนี้ก็เดินทางไปที่ศาลอาญาจะไปคัดสำนวนฟ้องที่นายชูวิทย์ไปยื่นเนี่ยนะ
ไปนะ ค่ะ
ลองฟังเจ้าตัวนะฮะ
คดียังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะแล้วคุณมาบอกว่าแจ้งความเท็จใครอ่ะถูกไหมคดีแล้วพยานหลักฐานเท็จมันเท็จตรงไหนอ่ะมีการพิสูจน์หรือยัง แล้วอย่างผมเหรอเท็จแล้ว ใครเห็นภาพคลิปเนี่ยผมยืนยันเลยไม่ได้มีการตัดต่อแล้วเกิดขึ้นจากการที่ผมมีสายลับอยู่ข้างใน
คุณสันธนะบอกว่าผมมีสายลับอยู่ข้างในแล้วรอดูคลิปเต็มได้เลย นะแต่พี่ๆทั้งสองฮะอย่าลืมนะ อดีตรัฐมนตรีเนี่ยใคร
อันนั้นน่ะน่าสนใจ
อดีตรัฐมนตรีแล้วเส้นทางการเงินต่างๆที่พูดพูดกันเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ ต้องถามคุณชูวิทย์แล้วแหละนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะ
อืม